สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อน้องอะไรคะ
น้องเออน้องพิมพ์มาสีคำค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้อง
โมเดลค่ะ
ตอนนี้อยู่โรงเรียนอะไรคะ โรงเรียนอนุบาลอะไรคะ
เพชรบูรณ์ค่ะ
อืมอยู่ชั้นไหนคะ
อาเอออาบานสามค่ะ
ค่ะ
คุณครูค่ะ
ทำไมคะ
นักเออนักเรียนคนนี้ไม่พูดค่ะ
นักเรียนคนนี้ไม่พูด นักเรียนคนนี้ทำไมไม่พูดคะ
ก็เออ
คนนักเรียนคนนี้ชื่อน้องอะไรคะ ชื่อน้องอะไร น้องโนเบล ไม่รู้จักชื่อเพื่อนเลยเหรอ ฮะ โอ้ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาอะไรคะ
วิชาวาดรูปค่ะ หนูเออ
วาดรูป
หนูยังวาดรูปอยู่ค่ะ
สวยไหมคะ มาดูซิ โอ้โห สวยมากๆ เดี๋ยวคุณครูจะมาตรวจนะคะ
คุณครูค่ะวาดเออนักเรียนคนนี้ไม่วาดรูปค่ะ
อ๋อ เขาเก่งนะลูกเขาไม่ว่าค่ะ
จริงเหรอคะ
อ่า เขาจะเรียนร้องเพลงอีกสักพักเขาก็จะร้องนะลูก
ค่ะ
เขาจะร้องนะคะ แต่ไม่ใช่เพลงนะคะ เขาจะร้องไห้ค่ะ
เอ้ยคุณครูค่ะนักเออนักเรียนคนนี้ร้องไห้ค่ะ
<laughs> ค่ะ เขาปู เขาเป็นอะไรถึงร้องไห้คะเนี่ย เขาคงหิวนมหรือเปล่าคะ
เออ หิวนมแน่นอนนี่ไงนมนมบางหนูบนโต๊ะหนูค่ะ
นมอยู่นี่ น่ะเริ่มแล้ว
นั่น
เริ่มเธอจะกันจะร้องแล้วลูก ร้องแล้วค่ะ
ร้องแล้วค่ะคุณพระพุทธชม
โอเค อ่ะวันนี้ จบแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ